สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนโนะแมะแซมไซคุณะคุณใดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสำราญดิงจ้า
เย้
เอ้ยมาน้องมื้อนี้ สิพามากินเมนูนี่
ครับ
อัน ปลาลดต้มส้ม
ของเหลือ
ฮะ
ของเหลือ
เหลืออยู่ใส่น้อง
เหลือมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว
บ่เหลือนี่บ่เหลือ
ไม่ต้องหลอกกู
มันคนละถุงน้อง
อันเดียวกันผมเห็น
มันคนละถุงน้องบ่ได้บ่ได้
มันซื้อมาผมรู้
เอาเอาเอาซื้อมาเขาก็ต้องมันหลายเขาก็ต้องแบ่งสรรปันส่วนเออของเหลือก็คือว่าของเฮ็ดกินแล้วกินบ่หมดเออนั่นคือของเหลือ
โอเคโอเค โอเคโอเค อ๋อเศษอาหาร
เอออันนี้บ่แม่น
อันนี้คือทำไว้แยกไว้
เออ
โอเค
เดี๋ยวมีมีอีกอย่างหนึ่งให้น้องจัดการให้เนี่ย
ได้เลยครับ
เก็บ มะขามให้เนี่ย
มา
ใบมะขามเอออันยอดนะมาเอายอดยอดสูงสูงมันน้องสูงสูงน้องสูงสูง โอ้บอกว่าสูงสูงมึงไป หักกิ่งมันเห็นยัง
ต้องเอาใบใช่ไหม
โอ้ยเนาะ
เอาแค่นี้ใช่ไหม เขาใส่แค่ใบใช่ไหมอ๋อไม่ไม่ได้เอากิ่งใช่ไหม
เออ บัวเอาแต่ใบมัน
มันกลิ่นหอมนะ เฮ้ยกลิ่นหอม
เอาเอาสูงสูงเอาไปสูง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 
เนี่ยเหรอ
สูงสูงสูงอีกสูงอีก
โอ้ยตัวเตี้ยแค่นี้
พูนน่ะถึงยอดพูนน่ะถึงยอดนะ
จะให้เอาสูงอะไรวะตัวกูเตี้ยแค่เนี้ย
เออใส่ความสามารถหน่อยติน้อง
ได้ไหม
โอ้กูวาดเป็นตาบ่เนาะนี่เนาะ
หอมนะ
เอาเอาหน่วยมานำหน่วยหน่วยหน่วยโอ้
โอ้โหหน่วย
โห
ไหนวะ
สีตายังเหลียวบ่เห็นหน่วย
ไหนไหน
มึงบ่ฮู้จักหน่วยมะขามติ
เออยังไม่เห็นเลย
พุ่นพุ่นพุ่น
ฝักฝักมันอ่ะ
ข้างบนนู่นน่ะข้างบนนู่นน่ะ
โอ้จะเก็บยังไง
สายตามึงมองมอง อันสูงสูงแน่พุ่นน่ะ
ใช่แต่จะเก็บยังไงล่ะ
เอาใส่ความสามารถสิน้องปีนปีนน้องไปยาไปหักมันปีนเอา พุ่นพุ่นไปขึ้นอยู่ใต้กกมันพุ่นน่ะ เออนั่นแหละขึ้นนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออพอตกมันเนาะมันกูว่าอย่างนี้เนาะ โอ้โหว่าหักเอามึงมึงอย่าทำเป็นเลนนะโอ้นะ โอ้ยไปเอาหน่วยมันมา
โอ้ย
ได้บ่ดินี่เออได้อยู่ได้อยู่ รอดบ่แว่นเนาะ
ไหนวะ
เนาะ
โอ๊ย ใช่มันไม่เคยปีนต้นไม้
มามามา มาลง
ไหนอ่ะ
อะพี่
มาลงมาลงมา
นี่ไงนี่ไง
เออหันละ
ขอหนึ่งอัน
เออเอาเอาเอา เออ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 
ขอเลย ได้แล้วอันหนึ่ง
อืม เดี๋ยว วันนี้ พิสูจน์มันก่อนมันสมปะเอาพิสูจน์มันก่อน
น่าจะส้มนะมันเขียว
เออลองลองเออลองลองกัดมันดู
เปรี้ยวเปรี้ยวมาก
บ่
อืม
อืม
ได้
ไปพี่สำรานปีนเองเถอะ
ถือไว้ถือไว้
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวแล้ว
ถือไว้ถือไว้ อันอันมันมีแต่ใบว่าเด็กแผลแหละปะทีนี้
ไม่ได้แผลหรอกมันคือปีต้นไม้อ่ะ
อ๋อเป็นอะไรเออหันแหละแผล
อืม
ถือไว้
นี่เป็นไง
เฮ้ย อย่าทำลายข้าวของราชการไอ้
บักแว่น มึง
เดี๋ยวหัก อย่าทำลายข้าวของเพื่อเก็บไว้กิน
เอาถุงมา เอา
เฮ้ย อันนี้โอ้โหฝักใหญ่เขาใส่ฝักด้วยเหรอ
เออใส่เนี่ยมันมีเปรี้ยวสมมันนะ บักแวนบักแวน
อย่า
บักแวน มา
เผื่อส่งกับผู้ชมเขาจะชอบ
เดี๋ยว
หาดี
นี่ดอก
พอแล้วได้เยอะแล้ว ส้มแล้ว
อ๋อ
พอแล้วแม่ห่วงแล้ว
จะเก็บไว้กินกรอบ เดี๋ยวโดน
โอ้ ยหนัว
ลงนะงงไม้แหย่ตูดนะเอา
แย่เลยแย่เลยอ่ะแย่เลย
เอาดิ ลงไหม
ไม่แย่มันไม่ลงนะแม่
อ๋ออ๋อ
ลงไม้แหย่
แม่แย่เลย แย่เลยแม่ไม่แย่เขาไม่ลงนะแย่เลยแม่ทิมเลย
ห่วง จะได้คนเฒ่าคนแก่นี่เว้ยเว้ย กำลังสีร่องหัว
เดี๋ยวกินกินทางมือไม้จิ้มตูด
ประสาท หน่วยมาขามกันห่วงเว้ย
ห่วงสิ
ห่วงห่วง
ขามเอาไป
กินเมิดเวลาทั้งต้นน่ะเป็นร้อยลูกกินเมิดบ่
เออหมดไหม
ห่วง
หมด
เออ
ห่วงคือผู้เฒ่านี่เว้ย
เออ
มึงนี่เข้าที่ไหนหมดที่นั่นน่ะ
เก็บไว้กินคนเดียวไม่หมดหรอวะ
เออ ขี้เว้ยไปหนี
คิดทีคืออะไร
ขี้เหนียว
ขี้
อ๋อตานีคิดทีขี้เหนียว
ไปหนีหนีหนีเออหนีหนี
เออ
หนี
ไม่ให้
คุณน่ะจมแปะแปะอยู่
กูมายืนดูเขาทะเลาะกัน
ภาษาอะไรจ้มไปแปลกๆ
มันภาษาอีสานถ้าจมแบบมันก็จมแปะแปะเนี่ยคือคนแบบเบ้าดุอีหยังว่าเออ
ไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ยินคำนี้แปดแปดแปดไม่เคยได้ยิน
นะ ก็นี่แหละได้ยินนี่แหละมันบ่แม่นอันนั้นนะบ่แม่นเว็บนั่นบ่แม่นนะอย่าเอาไป
แปดแปดแปด
อย่าเอาไปเกี่ยวโยงกันนะคนละส่วนนะ
จม จมแปดแปดแปด
บ่แม่นแปดแปดแปด
อ่าอ่า
เอาต้องสำเนียงอีสานมึงอย่าไปเป็นสำเนียงภาษาไทยภาษาไทยกับแปดแปด
อ่า
ต้องออกอีสาน
แปดแปดแปด
แปดจมแปดแปดแปดนะ
โอเคโอเค
ปอดพี่น้องเอ้ย เพิ่งเนาะ รอบนี้อู้ยพุ่นนะ ตัวใหญ่ขนาดเลย ปอดสองตัวก็อิ่มตัวนี่พี่น้องอู้หลายหลายหลายเป็นสิบตัวนะ โอ้
รอบนี้อะไรก็ของรอบที่แล้วแหละ
ฮะเอ้ย น้องคนละรอบกันน้องเอ้ย
อย่าขัดเนาะ
เอ้ยอย่ามาขัดน้อง
ผมจุดไฟให้เลยไหม
จุดเลยน้องจุดเลย เอาน้อง
ได้
ยังมาทันได้เว่าอยู่ได้ได้ยังไงเอาอันนี้
โอเค
อัน ไอ้ทายน้ำกันมาไหลพี่เรา
เออ เออ
จุดจุดไฟเนี่ยนางลงที่เราเห็นหัวหัวขาดเอาให้มันติดนะ
ได้
เออเอาให้มันติดนะ
ถอดเสื้อมาดิ
บักบ้าบ่เกี่ยวกัน
เป็นเป็นเอาไม่ได้
เออเอาเอาเอาให้เดี๋ยว
ใช้พวกไม้แห้ง
เอาให้ได้กินนะ
ใจกินได้กิน
เออเออเอาเอาเอา
พอมันติดไฟไม้แห้งแล้วก็ใส่ถ่าน
อย่าไปเคลียร์มันดูเอาว่างๆไว้
ใส่ถ่านเลยเหรอ
ก็เดี๋ยวให้มันเอาเอาไม้ซุ้มๆอ๋อขอโทษครับผม
เฮ้ยอย่าไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย
เอาเลยใส่สู โอเค
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
โอเคโอ้ก็ได้
จุดเป็น
นึกว่าจะเอารองเท้าเป็นเชื้อเพลิง
ไม่ใช่
เออ มันจะพอสลัดไงเด้อมันอันนี้สูจะอันนี้แห้งหลาย
ผมไม่ต้องพัดแรงเหรอ
เออ
ถ้าจุดไฟอ่ะจริงๆมันต้องใช้พวกนี้
นี่ยัง
คนไฟแรง
คนไฟแรง
บังเนี่ย
เฮ้ย
ไฟราคะ
ว้าย
ไม่พ้นไม่พ้น
ว่าพ่นเขาอีหลีเนาะ อืม
เป็นไงพอได้ไหมพี่
เออเอาหาฟืนใส่อีกนี่เศษเศษฟืนเท่านี้
หาฟืนใช่ไหม
อืม ปืนใส่
เดี๋ยวโดนไอโอเดี๋ยวโดนพ่อด่า
นี่ต้นอะไรอ่ะ มะละกอ
อะโวคาโด
บ่แม่น
อะไรนะ
อะโวคาโด
เฮ้ย ไฮโซว่ะ
ไอ้โซ่ว่องใดนี่
อะโวคาโดนะ
โอ้
เออทำอะไรกินนะปลาหลด
ต้มต้มส้มต้มปลาลด ต้มส้มปลาลดใส่
ใบมะขาม
ใส่มะขามหน่วยมะขาม
โอเค น่ากินน่ากินอยู่
โอ้สู มันก็หิ้งมันหอดอยู่ตัวสูก็ใช้หลายโพด โอ้ยบอกโอ้โอ้ บักแว่น โอ
ไฟไหม้บ้านแล้ว
้
ไฟไหม้บ้านแล้ว
โอ้ยนัวกูใส่ถือคนหน่อยมาสุมไฟนี่มันโอ้ยกูว่าว่าท่านได้กินอย่างเงี้ยออกแล้วบัดนี้
ชาปนกิจ
ก็คือว่าหักกิ่งหักกิ่งสั้นๆแล้วก็ใส่นั่นนั่นมันอันนั้นมันบ่ทันแห้งมัน นี่นี่เอาเศษเศษนี่เศษไม้ตรงนี้ใส่แล้วก็เอาถ่านใส่ก็พอแล้วล่ะ
ได้ได้ได้
โอ้
มันลุกแล้วมั้งเนี่ย
ตอนนั้นก็ไม่ไม่ต้องพูดว่าจันว่าไม่ต้องพูด
ยังไม่ได้เหรอ
ใส่อีกเอาถ่านใส่อีกกันนะ ใส่ดีๆเดี๋ยวมันสิมอด
โอเคโอเค
โอ้ยเฮ็ดเล่นด้วย ใส่ดีน้อง
ไม่ได้เล่นกลัวมันร้อน
มันบ่ฮ้อนเพราะปานนั้นดอก เขาลงฮ้อนกว่านี้อยู่
เข้าโรง
เออหั่นน่ะ บ่บ่ต้องเป่าพอแล้วล่ะ อัน
พอนะ
เออทานสิก็ได้ทานหลายบ่หั่นน่ะ
ก็เยอะอยู่นะ แต่ถ่านยังไม่ติดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็ร้อนเนาะ
แม่น อ้าว
จะคั่วพริกไหม
นะ แต่ทางพุ่นคือบ่ไปนั่งพุ่นน่ะ
มันกล้องไม่เห็นน่ะ
อ๋อโอเครู้เรื่องโอเคขอโทษครับ
ทีเด็ดนี่อยู่ที่คั่วพริกเลยนะ
แม่นถูกต้องมาอยู่อยู่นำคนเฮ็ดน้องเอ้ย
กับตา ควันอ่ะ ควันเยอะโคตร
โอ้คัน
มานั่งฝั่งนี้สิ
โอ้คันคันให้ใช้ชีวิตซุมื้อแนวนี้เอาบ่
อะไรนะ
ให้ใช้ชีวิตแนวนี้ซุมื้อเอาบ่
ทำทำไมอ่ะ
เอ้าความสุขเด้อน้อง
โอ้ไม่มีดิ อันนี้เรามาเป็นแบบว่าลองอีกแบบดูลองเฉยๆสมัยก่อนนะไป
อ๋อบ่
ไปบ้านยายโคราชไง
เออเออเออ
ร้องกลับบ้านเดียวอ่ะ
เออเออ
เออ
ม่วนติ
ฮะ
มวนมันบ่
กลัวร้อนอะไรเงี้ย
เออ
นอนมันร้อนเนี่ยมันหน้าร้อนไม่มีแอร์อะไรเงี้ย
เออ อ๋อ
เราก็ร้องกลับบ้านเดียว
โอ้บ่มักติ
ไม่มัก
บ่มักความร้อน
แต่มีคนร้องกลับบ้านกับผมอีก
ไผ
พ่อผมไปครึ่งวันกลับเลย
มา ป๋าหั่นน่ะเอ้าเขาคือเป็นแนวนั้นวะ
ไปถึงกลับกลับกลับเลยเอาเลย
<laughs> เอากลับเลยกลับเลยตีแล้วว่าสันติ
กูร้อนเหมือนกัน
บ่
อืม
น้อง
ครับ
อันสรุปน้องเนี่ยเป็นคนจังหวัดไหน
ผมเกิดกรุงเทพ
เออ
แต่ว่ามีช่วงเด็กๆอ่ะ
อ่าอุ้ย
ไปโตโคราชแม่บอกว่าโตโคราช
อ่า
ถึงประมาณแค่สี่ห้าขวบเองแล้วก็มาอยู่กรุงเทพต่อ
บ่ อยู่โคราช
อยู่โคราชโนนไทย
อันอันอันเว้าภาษา ทางพุ่นก็เป็นบ่เขาเว้าแนวใดวะ
ได้น้อยมากมีคำหนึ่งไงนี่
อีหยัง
เอสไพ
ฮะ
จริงๆ
อีหยังก็
เป็นการละเล่นของภาคอีสานที่โคราชเขาเรียกว่าเอสไพ
เอสไพ
เออ
มันคือชื่อคือจัง
ซ่อนแอบ
คือจะภาษาอังกฤษ
แต่สำเนียงผมอาจจะไม่ดี
เอสไพ
เออ
มันแม่นดิน้อง
จริงๆลองไปดูโหน่ง มันจะมีเทปหนึ่งอะชิงร้อยแต่หาไม่เจอหรอกโหน่งเขาบอกเล่นเอสไพ แต่สำเนียงผมไม่เหมือนแต่ใช่ใช่คำมันอาจจะดูแปลกจริง
เอสไพ
เอออะไรสักอย่างอะแต่สำเนียงผมไม่ได้
เอ้าบ่เฮ้ย
มันคือซ่อนแอบของเด็กเด็กเด็กโคราช
บ่ โอ้ยอัน เอฟ ซี อันอันอยู่คนคันอยู่อันโคราชอันอันคอมเมนต์บอกกันด้วยครับ
เออ ต้องรู้ต้องรู้จักคำนี้ซ่อนแอบ
อืม คอมเมนต์บอกเนี่ย เอสไพติ
แล้วก็บอก
โอ้
นายเด้ง เด้งอะไรสักอย่างอะแหละ
ดึงดึง
เออไม่รู้แปลว่าอะไร
ดึงนะ
เด้อมั้งใครๆเด้อมั้ง
ดึงดาดึงดาเนี่ย
ไม่ไม่รู้อะ
แม่นบ่
นายเด้งเอ้ยกินข้าวยังเด้งอะไรเงี้ยมั้ง น่าจะมานั่นแหละ แต่ว่าพูดถามว่าพูดจริงๆจังอ่ะพูดไม่ได้บางทียังฟังไม่ค่อยออกเลยยายพูดอะไรอ่ะ
บ่ โอ
อ๋อยายเขาโคราชล้วนไง
้ อ๋อ ใส่พอดีเด้อน้องเด้อ น้องใส่เบื้องปลาเลยน้องใส่เบื้องปลาแน่ปริมาณใส่เบื้องปลาแน่ว่าปลามันหลายให้มันน้อย
อะไรนะ โอเคตั้งเยอะนะ
เบิ่งกะปริมาณกะเอา กะเอา
ขอให้นายสำราญ ตกนรกหมกไหมนี่เหรอ
โอ้บักคุยบ่แม่น
เป่าเพียงเป่าเพื่อ <laughs> สามแช่
โอ้ยบักห่านี่แม่เว้ย
ไม่
บ่บ่ต้องคนบ่ต้องคน
ไม่ต้องคนนะ
บ่ต้องคนปล่อยถิ่มเลย
ไม่ต้องสาบก็ตกอยู่แล้ว
ใส่เกียร์ใส่เกียร์โอ้สวรรค์สั้น
ใช่ไหม
สั้นดาวดึงบ่ดิ
<laughs> ว่าทำอะไรอยู่เรารู้กันใจ
โอ้
ไหนเกียร์
เกียร์ใส่
เยอะไหม
ใส่พอประมาณจะใส่หลาย
โอเค ใส่หลายแซ่บหลาย
บ่อันนี้บ่แม่นเลยใส่หลายเข้มหลายเลย
โอเค
บ่มีดอกใส่หลายเสียบหลายหั่นน่ะ โอเคได้อยู่ โอเค ดับกลิ่นคาวแน่
ขออีกหน่อยแล้วกันมันน้อยเกิน
ไฟก็แรงเลยอ้าย
จุดไฟไงวะไม่แรงเลย
ใช้จุดแล้วบ่นี่
<laughs>
ไฟก็แรงเลย
เออมันเป็นที่อะไรพี่ชาติ
มันถ่านมันไม่ค่อยดีเจ้านี้
อ๋อเหรอ
ใส่ฟืนช่วยละ
ไม่เกี่ยวกับผมนะ
ทาน ทานอยู่ไสวะ
ถ่านอ้ายซื้อมา
ไผเผาไผเผาถ่านวะ จัดการนะไผเผาถ่านวะ
ใส่ฟืนมันจะมีฟันนิดนึงนะ มันจะแลดูแบบ
ได้ได้ได้
สุกลาว
อะไรนะ
แปลว่าอะไรนะ
สุกลาว
ซอกกราวซอกกราวแปลว่าบ้านนอกใช่ไหม
แค่มีฟันนี่ซอกกาวแหละ
แม่น
ดูพี่โน้ตมา
อ๋อ
บัดแนวนี้ฮู้เนาะบัดภาษาอันอันโคราชเจ้าของบ่ฮู้เนาะ
อันนั้น ดูดูพี่โน้ตมา
บ่
เที่จะฟังยากจริงนะ ภาษาโคราชอ่ะฟังงงมากเลย
อ๋อเออเออ
เอ๋งเอ๋ง
มันจะเหน่อเหน่อ
อืม
ห้วนห้วน
อืมแกแก
เออเออ
แกฉันฉันยังไงเออยังไงเรา
แก๋แก๋
เออ
ไม่ใช่แล้วอันนั้นเพชรบุรีแล้ว
เอาบ่
ยังไงแล้วไม่ล็อกอะไรเงี้ยเพชรบุรีแล้ว
ไม่ล็อก
เอออันนั้นเพชรบุรีแล้ว
เอออันนี้แหละอันเดียวกันนี่แหละน้องเสื้อนี่
เอาจริงอ่ะแม่ผมคนโคราชยังพูดไม่ค่อยได้เลย
โอ้ก็เล่าสิจากถิ่นฐานบ้านเกิดมาโดนแล้วมั้ง
อืม เอาจริงว่าแม่ผมซอยจุ๊แม่ผมกินไม่เป็นเลย
เอาบ่
อืมสมัยก่อนอยู่บ้านโคราชใช่ปะล่ะ
อืม
ก็ห้องน้ำก็แบบ ต้องเดินไปนอกตัวบ้านเหมือนบ้านพี่อะใช่ปะล่ะ
อืม
เออแต่สมัยสมัยก่อนบ้านยางเป็นสังกะสีอยู่เลย
อืม
ตีแบบไม่มิดเลยไง
ตีตีล้อมตีล้อม
เออ ทุกคนไม่แอบดูได้ตอนอาบน้ำอ่ะ
เออ
อืม อุ้ย แต่คน
พี่ได้พี่ได้
คนต่างจังหวัดเขาจะทำห้องน้ำนอกบ้านเนาะ
แม่นแม่นสมัยก่อนเขาจะเฮ็ดนั่นแหละ
เพราะว่าเขาไม่ได้ออกแบบบ้านมาให้มีห้องน้ำในบ้านไง
บ่บ่บ่
puppy love รู้จักไหม puppy love
Puppy Love
รักสมัยเด็กอะแบบ
อ๋อรักสมัยเด็กเหรอ
innocent อะแบบว่า ไม่รู้เรื่องอะ คือแบบรักไร้เดียงสาของเด็กๆอะ
อืมอืมอืม
อืม
ก็น่าสิเป็น
เคยเคยไร้เดียงสาปะเนี่ย
โอ้โตมากกูใหญ่เลยโป่งเลย
เขาไม่มีอะดิ
มีมีตอนอัน ตอนนั้นก็มันก็บ่น้อยตอนอยู่ประมาณปปสี่หรือปห้านี่แหละ
แต่ยังไม่รู้ภาษาใช่ไหมล่ะ
ก็ก็ฮู้แน่
ก็เขาบอกเป็นแฟนกันก็เป็นแฟนกันใช่ไหมล่ะเออคือไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมล่ะ
เออเออประมาณประมาณแหละเออบ่บ่ก็คือว่าแค่ว่า อันเห็นเขาอัน เป็นตาฮักเขาก็เลยจีบเออตามเออจีบเป็นตาฮักเป็นตาฮักกันนะสมัยก่อนน่ะนะ
อ๋อหน้าฮักเหรอ อืมจำชื่อได้ไหมจำไม่ได้เลยเหรอ
จำจำบ่ได้จำบ่ได้โดนโดนแล้วโดนอีหลี
อุ้ยผมจำได้นะ
บ่
อืม
เฮ้ยอีหลีอีหลีพี่น้อง
จำได้เลยจำได้เลยจำได้จริงไม่รู้ทำไมเราแก่แดดตอนนั้น
ฮิต บ่อุ้ย
อนุบาลสาม
โอ้โห
พูดชื่อออกไม่ได้
บ่
อยู่ซอยบ้านเดียวกัน
ซุมือนี่นะ
ซอยบ้านเดียวกันพัฒนาการ
อ่ะ เออบ่
เห็นเห็นหน้าใครยังก็ไอ้เชี่ยเขาจำกูได้ว่าตอนเด็กๆว่ากูทำอะไรอะไรเงี้ย
เออเพื่อน
อืม
เอาคนมาขอข้าว
พี่ครับวันนี้ไม่มีเนื้อสดครับไม่
เดี๋ยวบ่มี
ไม่มีให้แดกครับ
โอ้ ไปกว่า
ต้มต้มปลาหลดกินได้ไหมล่ะ
ว้า
เออ เออเราเปิดดูดิ
ไปไหนไปไหนไปไหน
เฮ้ยน้ำเดือดแล้วเดือดแล้วน้ำแห้งแล้ว
โว้
ใส่ปลาใส่ปลาใส่ปลาเลย
ใส่ปลาแล้วใส่ปลาใส่ปลาใส่ปลา
ตกตกใจโอ้ย
ปลาใส่ปลา
น้ำมันขาว
อ๋อ
อย่าค้นนะอย่าค้นนะตักใส่
จ้าจ้าจ้า
เป็นอย่างน้องเอ้ยโอ้
โอ้แสบตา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 
ไม่พูดถึง Puppy Love
โอ
เขาเลย้นึกถึงรักเก่าแสบตา
รักเก่ารักเก่า
โอเค
แล้วเกาที่บ้านเกิด
พอไหม งวดงวดเนาะ
นี่แหละ
เอากล้องมาวะ
เข้า
อ๋อเดินมาเยี่ยว ที่มีเป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นพัน
แจ๋วแจ๋วนั่นแหละแจ๋ว
เขาเรียกว่าอะไรรู้ป่ะ Easter egg
อืม Easter egg Easter egg
น้อยแต่มาก
เดี๋ยวให้เมียมึงเห็นไหม Easter egg อะ Easter egg เลยอะ
มันคือความมันมันมันจะแฝงอยู่ในช่อง
No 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 no
Easter egg
แฝงไว้ลึกๆนะอย่าให้เห็นง่ายๆ
เออ เออ
อีหยังก็
เดี๋ยวมันจะเกม
Easter egg ตราบใดฟุตดิบเราไม่หลุดโอ้ยโว้ย
อีหยังก็น้อยน้อยแต่มากดิ
ใช่
เกม
อืม อืม อืม
อืม
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวมาก
เออ ได้ยาดองจากโบกขึ้นจากเขาทาเออ
นี่ไงนี่ไง สี่สิบ
เปิดเปิดฝาเปิดฝา
ว้าว
เดี๋ยวใส่ไปนะ
อีกฝักอ่ะ เดี๋ยวเปรี้ยวไปเหรอ
เออเดี๋ยวมันจะสมลายโพด
เฮ้ยเปรี้ยวเปรี้ยวก็ดีแล้วดับคาวเนาะ
เอาสลัดใส่ไปเนาะ
ตีตีไปไหนเก็บมาแล้วโอเค
เปิด อุ้ยเปื่อยเลยวะ
พี่สำราญเลยแล้ว
อยู่นี่
เคยมีคนด่าปะ
หืม
หน้าเหมือนปลาหลดอ่ะ
บ่มีวะ
เฮ้ยตอนเด็กผมโดนด่านะ
บ่มีบ่มี
หน้าเหมือนปลาหลดไอ้หน้าประจวดอย่างเงี้ย
ไป
ยังงงอยู่เลยว่ากูไปเหมือนปลาหลดได้ไงวะ
ถือไว้ถือไว้ โอ้ย ไฟแห้งแล้วเว้ย
บอกให้ใช้ไม้โถ อันนี้มันเข้มข้นเกิน
พอ พอพอใส่ใส่ ใส่ อย่าไปอย่าไปถือโตมันได้เดี๋ยวมันติดอันนั้น
มันเข้าเลยเหรอถ้าถูกอ่ะ
บัวมันสีเละ ปลาโตปลาน้องโตปลาน้อง
เอาเปรี้ยวอีก
ส่งไปกันวะ
ยังไม่เปรี้ยวเลยเนี่ย
ใส่มัน
เอาเอาเปรี้ยวเอาเปรี้ยว เอาเปรี้ยวเอาเปรี้ยวเปรี้ยว
โอ้โหอยู่
อ๋อเอาให้มันหมดถุงใช่ไหม
เออมันเรือน้อยน้อง
เอาเปรี้ยวๆหน่อย มันยังไม่ดับคาวได้ไม่ดีเท่าไหร่
เออ
ไม่
เออเอาเปรี้ยวหน่อย
คำว่าเปรี้ยวทางอีสานเขาหมายถึงรสดีเปล่า
อ๋อเหรอ
เออเราพูดผิดเปล่า
อุ้ย
โอ้ชมพี่น้อง
ฮาเลย
เฮ้ยบอกว่ามันไม่เปรี้ยวยังชิมอีก
บอกให้
อ่ะกูขอโทษครับอาจารย์เอากูขอโทษกูขอโทษ
ไม่เชื่อเลย
อย่าเฮ็ดเล่นนะน้องนะ
ไม่ใช่เราต้องถือไงไม่งั้นมะนาวโดนไฟมันจะขม
เอาชมหลายปะ
เอาอีกเอาให้หมดเลย น่ากินนะ
หอมอ่ะ หอมอ่ะเวอร์วังอ่ะ สม
เอาใส่พริกป่นอีกไหม
สม
เอาไหม
ใช่
นะ
โอ้เอา
ไม่ได้แดกหรอก
เอาโอ้วันนี้เอา
เหมือนกินน้ำมะนาวเลยอะ แต่ว่าผมชอบไง
อ๋อเออโอเคโอเคไม่ใช่ปัญหาน้องครับว่าน้องมักโอเคน้องมักโอเค
อืม มันได้ดับคาวไง
อืม
โอเค เนี่ยแหละแซ่บ โอ้เก่งมาก
โอเคเพื่อนโอเค
ให้ทิปเขาด้วย
พอแล้วเพื่อนพอแล้วเพื่อน
สี่หมื่นนะ
พอแล้วเพื่อนโอ้โหโรแมนติก
แค่ดับไฟเนี่ย
โอเค
เพื่อนเลย
เก่งมาก
ขอบคุณครับผมพี่น้อง
โอเค
รักรักเสมอมาเด้อพี่น้องเด้อ
แล้ว
พยากกันมาเด้อพยากปากแตกมามามา
มาซดน้ำก่อน
ฮะ
เขาถามว่าใครอยากปากแตกมาเปล่า
อืม
อืม พอดีแล้ว ตอนเด็กได้ตังค์ไปโรงเรียนไหม หรือว่าต้องขโมยเอา
ได้บ่บ่บ่ชีวิตรักอยู่ไสอะตอนนี้
<laughs>
ได้ สมัยก่อนได้ใส่เงินนี่เด้ เงิน เป็นเป็นสตางค์อ่ะบ่แม่นเป็นบาทนะ
อ่ะ พี่โบราณขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ย แต่ก่อนมัน
นั่นมันรุ่นพ่อผมเลยนะ
โอ้แต่ก่อน โอ้ยเพื่อน <laughs> เพื่อนตักเขามาเหรอเพื่อน
ได้ยินเสียงใครขอข้าวข้าวข้าวร้อนๆ
มามามา มา
เออดี
กองเชียร์ใส่ไฟครับ
อืม
สวัสดีครับเอาข้าวมาเสิร์ฟอ่ะให้
มาเพื่อนมาโอ้เขาโอ้
ขอบคุณครับ อุ้ยร้อน
เอา
อู้
เดี๋ยวมาแจ้งอยู่นี่
<laughs> ร้อน ร้อนร้อน
ช่วงนี้
มาน้องมา
ช่องสำราญทำกับข้าวน่ากินมาก
พี่แก่ขนาดนี้เหรอ
ใครเหรอ
สำราญอ่ะ
โอ้ยอีหลี
พี่สำราญจะห้าสิบแล้ว
พ่อพ่อผมไม่ได้หลักสลึง
ได้อีหลีแต่ก่อนคือแต่ก่อนเนี่ยสมัยก่อนได้ใส่เงินสลึงนะผมแม่นว่าสิได้คือเงินบาทก็มีเหรียญบาทสมัยก่อนส่วนมากสิเป็นเหรียญเอ้ยบาทใหญ่บาทใหญ่แล้วก็
อืม
ซุ่มยี่สิบห้าตังค์ห้าสิบตังค์เลย
ไม่ใช่พี่พี่ได้ไม่ถึงบาทใช่ไหม
ประมาณบาทนี่แหละสมัยก่อนนะประมาณนี่แหละ
โอ้ พ่อผมมาหลักสลึง
ว่า
อืมแต่ซื้อของกินได้หมด
นี่ข้าว
อืมอืมแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยเงินคือว่ายี่สิบห้าตังค์ห้าสิบตังค์เนี่ยคือว่ามันซื้อของกินได้สมัยก่อนนะนะซื้อเออบ่คือ
เลยนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่
เฮ้ย
มันไม่มีกล้องวงจรปิด
ทำไมอ่ะ
ขโมยดิ
เกี่ยวอีหยังนี่นี่
เอาให้
<laughs> เอาขโมยอ่ะ
มาน้อง
โอ้ไม่เคยดูมุกตลก
ตัวใหญ่
ขอบคุณครับ
น้ำ
มาเพื่อน
ไม่เคยดูอ่ะมุกตลกอ่ะ
อร่อยอ่ะโห
เอาจวดจวดจวด
ที่เขาบอกอ่ะเล่นเป็นคนแก่สมัยยายเนี่ย
เออ อืม
เงินบาทเดียวได้ของเป็นอย่างเยอะแล้วก็ทำไมของมันถูกดี
เนี่ย
มันบอกเลย
จวดเลยเหรอ
ป้ามันมีกล้องวงจรปิด
มุกโบราณมาก
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวลองชิมกับข้าวครับ
มุกโบราณมาก
อืม
โอ้โห
แซ่บนะ
กินกับข้าวอร่อย
ข้าวเนี่ย
จริง
แซ่บมากก๋วยเตี๋ยวจะทำมาเท่าไหร่นะ ตอนเด็กอะนะจำได้ไหม
เดี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวบ่
ก๋วยเตี๋ยวมีป่ะ
นี่
โอ้ยากสมัยก่อนโอ้
ไม่มีก๋วยเตี๋ยวกินใช่ไหม
ยาก
เออ
จำได้สมัยก่อนได้กินนี่เอ่อ
เอาเลย คุยกันไหม
ขนมจีน
อ๋อ
ขนมจีนแม่ค้าหาบขายอะนะ
อ่าอ่าอ่า
มักกินเนี่ยแซ่บ คัน
เท่าไหร่จำได้ไหม
บู จักสตางค์ยี่สิบห้าตังค์บ่เหรอ
อืมอืมเนาะ
มันจะได้นี่แหละ
ถูกใช่ไหมล่ะ
อืมยี่ห้าตัง
ถูกสมัยก่อน
อืม
ของพี่อำรานยังถูกนะของผมทันกินชามละ สองบาทห้าสิบห้าบาทกินได้สองชาม
พี่เด็กกว่าเขาสิบกว่าปีใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
เออ
อุ้ย คือหลายแต่เพี้ยน
สิบกว่าปีอ่ะ
ก็บอกว่าพี่สำราญแก่คนที่สามอ่ะในเครือ
โคตรแก่อ่ะ โคตรเฒ่าอ่ะ
มึงบอกค่อยๆก็ได้น้อง
<laughs>
มึงบอกค่อยๆน้องเอ้ย
โอ้กินข้าวเลยไหม
แต่แก่แล้วแบบว่าเขาไม่รู้จักแก่นะ เขาทำตัววัยรุ่นนะ
อืม
อืม
นิกนิกทำไมน้ำมันหมดไวจังอะ
ฮะ
น้ำมันดูดปาล์มดูดเข้าไป
มันดู เฮ้ยอันนี้เอิญเอิญกินก็กิน
หิวอ่ะ <laughs>
มันมาถามจะครับพี่มันคืออะไรมาถามเลยไหม
อืม ชอบกินไหม
ปลาหลดปลาหลด
โอ้
วันนั้นก็กินป่ะ
ไม่เคยกินพี่
ไม่เคยกินด้วย
เอาวันนั้นไม่ได้กินเหรอตำถั่ว
แต่ว่า
อ๋อ กินกินมือนั่นกินอยู่
กินใช่ไหม
ที่ที่ย่างกันอ่ะ
อืม
เออย่างตอนที่ว่ามันแห้งๆแล้วบอกโอ้พี่อร่อยพี่เหรอสันวะ
เป็นไง
นั่นแหละน้องต้มในรสชาติเป็นไง
อร่อยพี่
อร่อยนะ
อร่อย
ไม่สงสารแกเหรอกินเนื้อเฟียมร้านอ่ะ <laughs> ตอนเด็กเราดื้อไหมโดนแม่ตีไหมพ่อแม่ตีไหม
ต้มสักหน่อยบ่
อืม
บ่บ่ค่อย
ไม่ไม่ดื้อเหรอ
อืม บ่เหลือ
เออแปลกเนาะตรงมาลันมากนะพี่อ่ะ
มึน มึน
มึนเหรอ
มาถือตีก็ย้อน ย้อนที่ตอนตอนใหญ่แล้ว
ฮะตอนใหญ่ยังตีเหรอ
ตีแล้วบอกว่าฟังเนาะ
อืม
แม่นเอานี่ไม่ บ่แม่นว่าไม่เลี้ยวที่ว่าเราเหลานะ
เออ
เอาไม้ ไม้ค้านคือจังไม้ไผ่ยาวๆนี่เนี่ย ตีหัวตี
เฮ้ย
อ่า
แม่เป็นไซอิ๋วเหรอเนี่ย
บ่แม่นกันไล่ก็นำลูกกับท่านเนาะ เราเห็นไม้ค้านอันใหญ่ๆอันไม้ไผ่อันอันแล้วมัน ยาวๆแล้วก็ตีแล้วคันไม้ให้สั้นอะไรตีตีบ่ท่าน
โหตีเอาตายเลยปะเนี่ย
อ่า ว่าตีบ่ถือ
โบยโบยกับปลาบุญจิ้นไอ้เหี้ย
เออฮะละ ตอนน้อยๆขี้อาย
เหรอ
เออไปโรงเรียนกับพี่มุดอยู่อยู่ใต้เก้าอี้
เหรอ
พี่มุดอยู่อาย
ดูอะไรดูอะไร
ฮะ
ดูอะไร ดูครูเหรอ
ดูที่คู่เออ
ผมมาเกิดมาพ่อแม่ไม่ตี
บ่
อืม
ทุบอื่นบ่
ไม่ทุบไม่ตี
บ่ บ่ ก็ดีเถอะวะ
ใช่ผมผมไม่ดื้อด้วย
บ่
ดื้อสุดก็คือ
ดื้อดื้อมึงจะมาดื้ออีหยัง
ดูดู
เออบ่ถือเออไม่ต้องฟ้าว่าบ่น้อง
ดื้อสุดก็คือไม่กินข้าว
อืม บ่
เอาข้าวโยนทิ้ง
บ่
อืม
โอ้ บักลูก
แค่นั้นแหละ
บักลูกทรพี่จะโยนเข่าถิ่มนะ
อืมผมไม่กินข้าวตอนเด็กอ่ะ
เอ้า กินนี่หยัง
ไม่กิน
บ่กิน
ไม่กิน
อยู่ซื่อๆเนี่ยอยู่
ไม่กินข้าวแต่วันหนึ่งกินเอ็มร้อยยี่สิบขวด
มึงตลกละโอ้
จริงๆผมกินจริงๆมันหวาน
บักบ้า
ผมไม่กินข้าวตอนเด็กผมเทข้าวทิ้ง
อ่า
ผมเป็นทาวน์เฮาส์บ้านเป็นทาวน์เฮาส์
อ่า
เทจากชั้น ชั้นสามลงไป
ชั้นบนชั้นสามลงไปลงมาข้างล่างอ่ะ
แต่พอจับได้
อ่า
ไปมันไปคาอยู่ใบกล้วย
อ่า
ก็เลยเห็นหมดเลย
แม่นบอกว่าแม่นถุงยางกันเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เนาะแม่นบ่
ข้าวข้าว
ข้าวโอ้
คาไว้ใบกล้วย
เป็นหยังคือบ่อยากกินอ๋อเป็นหยังคือบ่อยากกินข้าว
ก็เด็กอะเนาะเด็กมันไม่ชอบกินข้าว
อ๋อแล้วกระสันกินนี่หยังแทนเอา
กินแค่กินขนมกินอะไรน้อยๆอ่ะเออ
อ๋อกินพวกขนมปังขนมขบเคี้ยวอย่างประมาณนั้นอ๋อ
เออกินแบบเด็กๆกินที่มันจ้อยๆอ่ะ
อ๋อแต่บ่มากินข้าว
อืม ใช่
โอ
แล้วพ่อก็เลยพาไป
้ ไปใส่
พาไปหาร่างทรง
ไปเฮ็ดหยัง
เป็นอากงคนจีนอ่ะ
อืม
ไกลมากเลยนะขับรถจากกรุงเทพไปอ่ะ
อืม อืม
ไม่สระบุรีก็ ชลบุรีอ่ะ
อ้าว
ขับสองสามร้อยโลอ่ะ
โอ้ก็จะไปโคราชทุกสนาม
เมื่อไปถึงเขาก็เข้าไปในตำหนักใช่ปะเป็นศาลเจ้าจีน
อืม อ่า
เขาก็ประทับทรง
อืม
แล้วเขาก็ เรียกคนอื่นคนอื่นมาใช่ปะแล้วก็ถึงตาผม
อ่า
เขาเข้าไปบอก ท่านคะ
อืม
เด็กคนนี้ไม่กินข้าวค่ะ
อ่า
เขาก็กระบี่ชักกระบี่ซื้อมาคมๆ
อ่า อ่า
ชิง ชี้หน้าผม
อ่า
ก็พูดจีนจีน
อ่า
นั่นแหละแค่นี้
พอฟังรู้เรื่องไหม
ไม่รู้เรื่อง
เหรอ
แค่นี้เลย
ไอ้ชักไอ้ดาบมาชี้หน้า
ดาบจริงด้วยนะแหลมเฟี้ยวเลยผมก็งง
อ่า ชี้หน้าเฉยๆเนี่ย
ๆชี้หน้า
อืม
แล้วเขาก็พูดกับไอ้ลูกศิษย์เขาเขาบอกว่า
อ่า
เนี่ยนะต้องกินข้าวนะไม่งั้นตาย
อ่า โอ้โห
จริงๆนะจริงๆนะประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ
เออ
แล้วเขาก็ให้ยาจีนมาเกากี้
อ่า
อะไรมาต้มแบบว่ากินกับข้าวอะไรเงี้ยเพื่อ
อ่าอ่า
สมุนไพรบำรุงกำลังอ่ะ
อ่า
แค่นั้นเลย
อืม
ผมก็งงอยู่เนี่ยทุกถึงวันเนี้ย
ผมว่ามันหนาเกี่ยวดอกมั้งบ่ต้องไปหาดอกหมอจงหมอจีนเนี่ยนะ
เออจริงๆนะเป็นเรื่องที่เหมือนตลกนะแต่เรื่องจริง
เออ ก็เขาหลอกเด็กน้อยเนาะเขาก็มึงบ่กินมึงตายเด้นะเออเด็กน้อยมันก็ย่านมันก็ต้องกิน
อืม
นั่นบ่ล่ะ
อืม
ก็ภาษากินข้าวซื่อบ่แม่นลบหลู่เพิ่นเด้
อืมอืมเออ
บ่ถึงกันไหม เออ
แล้วโตมาเคยถามพ่อแม่ไหมว่าทำไมถึงพาไป
ไม่ไม่ถาม ว่า มีเยอะแปลกๆอ่ะ <laughs> บางทีพ่อก็พาไปแปลกๆเยอะ
ฮะ อีหยังวะ
เคยเห็นเปล่า
อีหยัง
รับพลังจากก้อนหิน ทำงี้
แล้วพลังจากก้อนหิน
จริงๆไม่น่ะหาว่ากูโม้อีก
ไปเตี้ยบ่เนี่ย
เออ
เตี้ยมึงเบิ่งละครหลายโอกว่าน่ะแม่
มันเป็นนิทรรศการเนี่ย แล้วมันก็เป็นจะเป็นหินแปลกๆทั่วโลกเลยมารวมกัน
อืม
แล้วเราก็ไปอยู่หน้าตู้แล้วเราก็ไปทำงี้
เออเออ
แล้วก็เอาแตะกระจกไว้นั่นแหละรับพลังจากก้อนหิน
อืม อืม เตี้ยเป็นไหนบัดนี้
พ่อพาไปประมาณสี่ห้าครั้งอ่ะ
อ่า
เลยเจริญถึงวันเนี่ย
โอ้โหเพราะก้อนหินเนี่ยนะ
เกี่ยวไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เกี่ยวเปล่า
อ่า
ก็พ่อบอกเนี่ยก็ทำตามพ่อบอกอืมอืม
อืม
ไม่ทำไม่ได้พ่อด่าคนเต็มโรงแรมไงนะ
อืม อ่า
โรงแรม
โรงแรมโรงแรมโรงแรมอีหยังอยู่
โรงแรมเลยทั้งคนแก่ทั้งเด็กอย่างอยู่เงี้ย
อืม เออ
อย่างนี้เลย
อ๋อคือว่ามันมันเข้าไปอยู่ในแบบในสำนักในสถานที่เขาแล้วก็ต้องแบบ
ในโรงแรมในโรงแรม
อ่า
ทำอย่างเงี้ย
อ่า
ถูมือให้บ้าแล้วก็อย่าเอามือแตะกระจกนะแค่นี้
อืม อ่า
แล้วเราก็จะรู้สึกถึงว่าพลังหินมันไหลเข้ามาในมือ
บ่
ใช่
บ่แน่นอนแต่ว่า
จริงๆจริงๆจริง
โอ้
เออเราเรามีความเชื่ออะไรแปลกๆบ้างไหมตอนเด็ก
ความเชื่อยังแปลกๆบ่
ที่พ่อแม่ให้ทำอะไรอย่างเงี้ย มีไหมคนคนอีสานคนต่างจังหวัดนะต้องมีบ้างแหละ
บ่มี บ่บ่บ่มีบ่มีเพราะว่าคือคันคันที่ไปพ้อเหตุการณ์นั้นต้องแบบเป็นไข้บ่สำบายนอนปวดหัวบ่ตื่นจักเทื่อ
หรอ อ๋อเอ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 อ เออเออ
พ่อแม่จังสิพาไปแต่ว่าผมผมบ่เคยมีเคสแนวนั้น
สมมุติบางคนเขาอาจจะเป็นความเชื่อว่าถ้าตัดผมแล้วตายนะห้ามตัดอะไรอย่างงี้เออเออเออ
บ่ อ่าอ่าอ่ามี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 อ่าแต่ว่าผมคันเหตุการณ์ประมาณนี้ผมบ่มีว่ะบ่เคยประสบ
ตอนเด็กไม่มีนะ
บ่มี
แต่โตมาความเชื่อพี่ผิดนะ
แนวใด
พี่บอกถ้าพี่ไม่กินเหล้าพี่จะตายอ่ะ
ว้ายตายอีหลีเนี่ยกู
<laughs> ใช่ไหม
เออตาย
ความเชื่อพี่ผิดนะนั้นอ่ะ
ตายกูตายกูบอกมึงจะหึง
มัน ก็พี่บอก
บอกได้หึงอยู่นี่
ลงแดงไง
โอ้ยบ่
เดี๋ยวพาไปรับแรงก้อนหิน
อ๋อ อุ้ยบ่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 ไปบ่ไป
แถวแถวสุวรรณภูมิมั้ง
บ่ บ่ไปบ่ไปนี่สิรับอันอันรับพลังสุราเนี่ยบ่บ่ไป
<laughs> รับพลังสุรา
อ่ารับพลังสุรานี่แหละบ่ไป
อ๋อมันเข้าสำนักอื่นไม่ได้ใช่ไหม
บ่ได้บ่ได้เขาบ่ได้เขาบ่ได้น้องเขาบ่ได้เขาบ่ได้
เรานับถือศาสนานี้ใช่ไหม เออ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 
ของผมเป็นของพี่นี่ต้อง
แสลง
อันพลังสุราอย่างเดียวเออ
เออเออใช่ใช่
พลังสุรา
เราจะเข้าหลายสำนักไม่ได้
บ่ได้บ่ได้มันมันสิผิด
ศิษย์หลายสำนัก ใช่ใช่ผิดครูผิดครู
มันสิผิดมันสิผิดคู่กันน้องเออมันสิผิดคู่มัน
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
มันสิบ่เจริญนะ
<laughs> ถูกต้องถูกต้อง
เนี่ยเออรับพลังจากสุราโอ้ยเจริญเออ
พลังสี่สิบดีกรี
เออเออเออ
เฮ้ยพลังบักสองเศร้านะ
พูดจาเข้าท่า
น่าดูมันนะ
ไปไปดีกว่า
ไปพี่น้อง
ฝากน้องนิกมีช่องเล่นเกมใน TikTok
เอามีดวน้อง
มือตัดต่อ
สามล้าน sub
อืมใช่
เฮ้ย ปอติโท
ของคนอื่น
ฮะ
ของใครไม่รู้
อันนี้ให้ให้น้องให้ให้น้องฝากชื่อชื่อชื่อช่อง
ชื่อชื่ออะไรใน TikTok เล่นเกมอะไรนะ จี ที เอ
จี ที เอ ไฟเอ็มครับ
ไฟ เอ็มอ่าวัยรุ่นรู้จักวัยรุ่นรู้จัก
อ๋อ
ไม่ใช่เป็น
นิกนิกไหนสอนพี่สำราญพูดฮับพูดดิ
เป็นชื่อชื่ออื่น สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ย
โอ้ย
พี่สำราญ
ทำแล้วน่ากลัวนะ
น่ากลัวว่ะ
หื่นกามอ่ะ
ตกตกลงชื่อช่องอะไรเนี่ย
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น
ครับ
เฮ้ยเมนูนี้แอมหลาย
เป็นไงเอ็มหลายเอ็มบ่
ฝากด้วย
เออไม่เคยกินแบบนี้อร่อย
ชูชาเคียซิคา
อ่า
ตอนนี้
อีหยัง
กำลังทำอยู่ไปวันๆอยู่
โอเค
อยู่ไปทำไม
อยู่ไปวันวัน Channel
อันนั้นของนิงกี้เขา
อ๋อเหรอ
อยู่ไปวัน Channel
อ๋ออ๋อ
อยู่ไปวันๆไม่เอาพี่สำราญไปหาปลาหาหนูหานี่อยู่
อ๋อ อ๋อ คือคือไอ้ทุกวันนี้มีเอ่อมีช่องอีกช่องนึงคืออยู่ไปวันๆ
อยู่ไปวันวัน Channel
ใช่ใช่ก็อยู่ไปวันๆอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ทำอะไรกินไปวันๆ
สไตล์พี่น่าจะชอบเป็นชีวิตบ้านทุ่ง
ใช่ถูกต้องหาปลา
อี ไม่เอาอ่ะ
อยู่ๆก็คัน
ดูไม่ได้เขาดูไม่ได้เขาดูพวกนี้ไม่ได้เขาดูพวก
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
first class
ไม่ไปไม่ไป
พวกเครื่องบินอะไรเงี้ย
แย่เลย
ต้องอยู่ห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยเออกินข้าวในห้องแอร์กินหูฉลงหูฉลามอะไรอย่างงี้
อ่า ไปลาไปเถอะก่อนก่อนจะโดนถีบ
ไปพี่น้อง กันมาคลิปไอ้ หัวม้วนนี่ก็ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อก่อนจากกันก็มีอย่างไรพี่น้องฝากไว้คือเขา มักสำราญน้อยๆแต่ให้มักดนๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ อี พี นี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครั
ครับ
บ โคตรมักเย
เย้
้
เฮ้ยอร่อยเมนูนี้อร่อยมาก